สติงเล่พริกแดงมันตกแนวนี้ตัว มาตัวต่อไปเปิดโซนงัวงัวเลี้ยงงัวงามพี่น้องครับ ตัวนี้น่าจะได้ประมาณเจ็ดเดือนเนี่ยบ่ เจ็ดเดือน ฮะเบิ่งงัวจะหูหัวอยู่งัวเนาะ <laughs> ตายตายตายจนหูหูกะระยะถึงเลยพี่น้องผม เบิ่งตัว คันแม่นถ้าแม่นงัวมีเขานี่เขาโป่งขึ้นมามันเจ็ดเดือนเด้ แต่ตัวนี้บ่มีเขาลูกสติงเล่ครับ ตัวที่หนึ่งของไอ้เรามาปฏิกท้ายเรา บักสเตนเลสเบิ่งท้ายเราสติงเล่สติงเล่ เอาเน็ตรถดีแล้วเว้ย มันชัดป่ะพี่น้องครับมัน คือผมสิบอกพี่น้องนิดนึงถ้าแมนมาทายตลาดที่ว่ามีมีมีงัวมีควายหลายคนใส่เน็ตหลายที่นี่มันดึงกันตัวนี่ขนาดผมใส่ เอ เอส ได้นี่ เอ ไอ เอส เนี่ย ชัดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คันบ่ชัดก็จะได้เปลี่ยนวิธีใหม่นะอยากให้พี่น้องเห็นไล่สดนำกันนะเท่าไรไอ้ เท่าไหร่ ครับ เศร้าสอง ลูกสติงเล่อายุตั้งเดือนเจ็ดเดือนกว่าเนาะ สูงเมตรสามสิบกับสี่สิบ น้ำล่างได้พี่น้องตัวนี้เง่า งูเหลี่ยงเศร้าสอง
สำหรับเมื่อนี้ฟ้าฝนก็เป็นใจในจักน้อยนะครับ
ตัวนี้ไล่ตัวนี้
ขณะนี้ยังพอตก
ฮะ
แต่ว่าก็ดีแน่มันบ่
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
ใส่ใส่ดังพี่น้อง แต่ว่ายังไงแล้ว
ชัดเจนดีครับขอบคุณมากครับผม
ขอความกรุณาฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับสำหรับภาชนะบรรจุภัณฑ์บ่ว่าจะเป็นขวดแก้วกระป๋อง
เม็ดสี่สิบตัวนั้นเม็ดสามสิบห้า
หรือว่าเศษอาหารอื่นๆถ้าท่านรับประทานหรือว่าบริโภคแล้ว
ตัวนี้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท ลูกคือสิลูกลูกในบ้านเนาะ ลูกใบหลอดของมีเนาะตัวนี้เนาะ
ขอให้นำถิ่มลงถังขยะถูกต้องนะครับ
ลูกในบ้านเพราะว่าเออตัวนี้ตัวนี้หมื่นเจ็ด
ถ้าลดลงพื้นมัน
น้ำล่างได้พี่น้องครับไผ่มองหาพอพันไอ้แม่พันอนาคตข้างหน้านี่
งัวควายไปเหยียบไปเหยียบ ดี
ได้เงินหมื่นมายี่ผาก็มาซื้อง้อนะเพราะได้เนาะ ซื้อง้อเนี่ยตัวนี้
ซึ่งในเรื่องก็ซอยๆกั้นนะครับผลไม้ผลมือบ่เป็นหน้าที่ของผู้ใดผู้หนึ่ง
โอ ครับคุณอ่ะอุ้ย
ประกันให้ผู้แนว
ประกันทุกแนวครับ
แล้วรับประทานแล้ว
อ่ะ
ลงถังขยะเรียบร้อยแล้วกันเด้
เอา
ประกันให้หมด
อย่างน้อยๆมันก็
ครับเชือกเรียบร้อยนั่นเรียบร้อยปิดการขายตัวนี้ ตัวนี้ปิดได้ได้พี่น้องเด้อ
บ่ทำให้พอ
นี่นะห่างจับไปเรียบร้อยนั่น
ไล่ไปรอด
บ่แน่ว่าฝนจะตก
อ้าวตัวนี้ตัวนี้ปิดการขายพี่น้องครับปิดการขายแล้ว
ธรรมชาติ
ง่วงงามกับงามอีหลี
ซอยๆกันนะครับ
ศูนย์ธรรมชาติ
ตัวนี้ปิดการขายนะครับเหลือตัวเดียว ใส่เบอร์มาตัวนี้ใส่ตัวนี้มา ใส่เลขตัวนี้มา
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสอง
ครับ
ตัวนี้ปิดการขายพี่น้องครับขายในสนามเลยพี่น้องเนี่ย
ยุ่งจอมันหูมัน
ของงามเขาก็ซื้ออะไรพี่น้อง ขายเราพอนี่
บัวครับ
อ่าเดี๋ยวคนจะฟ้าคนเสียเมื่อบ่
เออถ่ายรูปมาถ่ายเนี่ย
มาไทยเนี่ยมา
เออสองหมื่นสี่สองตัวนี่
สองหมื่นอุ้ยโทษนะสองหมื่นสี่ไม่ต้องแม่เนาะ
เออมันเป็นตัวแม่ อยากซื้อแบบ
โอ้เสื้อมัดผ่านเนาะสองหมื่นสี่ถึงตัวละหมื่นสองเฮ้ย ตัวละหมื่นสอง เนี่ยนี่คืองูไทยบ่
งัวไทย
งูไทยหน่อยเนาะงูไทยกลาง ไทยหน่อยเอาเนาะสองตัวพี่น้องตัวละหมื่นสองเด้อแม่ งวดนี้มันเลี้ยงลูกเก่งเลยพี่น้องสังเกตง่ายตัว ตัวละหมื่นสอง ตัวละหมื่นสองตัวละหมื่นสอง
หกพันกว่า
ไปฟังอย่างนี้
หกพันกว่าหกพันกว่า
ตัวละหมื่นสองซื้อสองซื้อสองตัวรถไล่ไปไหน
สองตัวนี่วะรถก็
ครับ
เอาสามพันหาดิ
อ๋อรถห้าร้อยเนาะ
เออรถให้อีกอยู่
รถให้ห้าร้อย
ต่อได้อีก
เดี๋ยวรถออกมาก่อน เดี๋ยวให้รถเข้าไปก่อน เขาซื้อสองตัวนี่หมื่นสามไอ้สองหมื่น สองหมื่นสามพันห้าร้อยรถให้ตัวละหารถห้าร้อยครับ
ให้เขา คนก็จะเขาแท่นเลย
ง้อแต่ละตัวค่อยมีลูกมาเลยนี่เป็นบ่
นี่ลูกแล้ว
มีลูกแล้วเด้อแต่แต่ตัวนี่เบิ่งเบิ่งบ่ออกพี่น้องเขามันมันมันมุนอะไรเนาะพอไม่เรียกโทรศัพท์บ่
นี่อยู่ครับ
ใช่มากครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามสามแปด
สามสามแปด
หนึ่งห้าสามหนึ่ง
หนึ่งห้าสามหนึ่ง
แม่น
ตัวละหมื่นกว่าบาทพี่น้องหมื่นโพโพขึ้นมาหมื่นแคร
โคตร
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าบาทนะ
ก็ไม่ยังบัตร
เนี่ยเอา อาดรถ ไปห่างจากเพชรนนทบุรี ตัวนี้น่าจะลงไต่ครับบนไต่กันนครปฐมเด้อ เทพมายะพี่น้องครับ โอ้ย รถเขาเราออกอยู่เด้อ เอา วุ่นวายแล้วเว้ยตัวนี้นะหนีก่อน เดี๋ยวไปหาทายงวดที่มันวุ่นวายดีกว่า ไล่ไปไหนนี่ หมื่นเท่าไรพอ หมื่นสองแม่
ครับครับ
งัวไม่เคยเข่าสนามหูเลย ขายเรียบร้อยป่ะ
ขายแล้วมีหอดใบแล้ว
หมื่นสองปาดหมาในเสาแม่งัวเลี้ยงโอ้ย
มันพอเลี้ยงอยู่แม่นบ่
พ่อเลี้ยงอยู่เนาะแต่เงินหมื่นจะคนอยู่บ้าน
ฮะ
แต่จะคน
ได้สอง
สองคนบ่สองหมื่นก็อีพรบ่คุณ <laughs> เออยายเราได้เงินหมื่นสองคนแล้วว่ากับสองหมื่นเขามาซื้องัวหมื่นสองพี่น้องเออแจ้งนิดนึงยี่ห้านี่จะฟ้าเอาไปหาซื้ออื่นนำซื้องัวไปเลี้ยงกันเด้อครับเนี่ย เอากูเอ้ยรถเขารถออกเลย อ๋อพี่น้องเบิ้ลกันนะเงี้ย ผมสิพยายามถามพี่น้องเลยว่ามันชัดเจนบ่พอผมจะได้ปรับกล้องบางเทื่อผมเอามือไปอัดอัดหูเสียงไมโครโฟนแหมผมจับสองกล่องนี่เห็นบ่ ผมถ่ายกล่องหนึ่งมันผมถ่ายทั้งยูทูบตัวนี้ นี่นี่ครับ อันนี้ผมไล่เนี่ยบ่ เห็นบ่มันถ่ายไปเห็นบ่เนี่ย เห็นว่ามันก็เป็นแนวนี้เห็นบ่เนี่ยนี่หน้าผมมันเนี่ย ครับ เพื่อสิให้พี่น้องมันง่ายต่อพี่น้องครับมันบ่ต้องไปตัดต่อเลย Facebook นี่มันไวตัว
โชคดีเห็นบ่
ครับผม โอ้ย
เบิ่งประจำ
เบิ่งประจำไลฟ์ตัวนี้ไลฟ์สดอยู่ไอ้ขึ้นขึ้นขึ้นเบิ่ง Facebook
เออ
มันง่ายตัวเพราะว่าเนี่ยว่าแฟนคลับเรามาถาม โอ้มันนี่คือคักไรเนาะคือคักเนาะมีเนาะ เขามาซื้องัวเลี้ยงไหม แม่นบ่ ตอนรับเงินเงินหมื่นเนาะเมื่อกี้ยายเราซื้อตัวหนึ่งหมื่นสองเราซื้อเลยเหรอ แต่เงินจะจ่ายยี่ห้าแล้ววะ <laughs> มาจำกันไว้ก่อนแล้ววะเมื่อกี้ เอา มาแม่นั่งตัวนี้ไล่ไปได้พ่อ ไล่ไปได้
เปิดสองหมื่นหก
สองหมื่นหก ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสายพัฒนาพี่น้องครับ หูกำลังกำลังพอดีนะพ่อเนาะ
ครับบ้ามัน
บ้ามันครับหูกำลังดีพี่น้องสูงเมตรสี่สิบห้าไอ้สี่สิบบวกบวก มันไหนจักเดือนล่ะจักปี ฮะ สิเข้าสองปีใกล้ใกล้สิเสื่องแน่เนาะ
ครับ
เอา เนื้อหนังเต็มโตนะหนา หนังหนาหนาพับหนาดีๆ มา มือนี้ง้อเลี้ยงเขาหลายพี่น้องครับมือนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีเลยมือง้อเลี้ยงเขาหลาย เครื่องได้หางดีพี่น้องครับหางเงารับหางเงากับบ่ปันใด ง้อในนี่ ง้อในนี่พี่น้องผมสิบอกเด้อ อุ้ยกกหางสำแขเลยพี่น้อง กกหางสำแขเลย ง้อถ้ามัน ถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ เขาจะเบิ่งแต่ไอ้นองมันลงมาหอดขานี่แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยม ก็เลยพัฒนาได้อนาคตสิดี สองหมื่นเท่าไรเมื่อกี้สองหมื่น
สองหมื่นหก
สองหมื่นหกพันบาท
ต่อ
ราคาห้องไว้เนาะงัวบ้านไหนพอ
กุดชุ่มครับ
กุดชุมยโสธรพอขอเลขโทรศัพท์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก
สามเก้าเจ็ดหก
สามเก้าเจ็ดหก
พ่อคอน
พ่อคอนอยู่กุดชุม
กุดชุ่ม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก
สามเก้าเจ็ดหก
สามเก้าเจ็ดหก สองหมื่นเจ็ดพันเนาะแม่นบ่
ครับ
ตัวนี้
ต่อรองได้ครับ
ต่อเอาพี่น้องครับขัน หัวสนามนี่มันจะเป็นง่วงง่วงงามง่วงเลี้ยงในพี่น้องเด้อ ผมจินี่มันอยู่หม่องตรวจตรวจทองง่วงนี่ตรงนี้ส่วนควายเนี่ยนะตรงนี้ ขันผู้ใดบ่มั่นใจว่ามันทองบ่ทองก็เอามาตรวจ ตรวจตัวเท่าไหร่นะค่าค่าตรวจวัว ห้าร้อยบาทบ่เออนั่นเจ้าหน้าที่อยู่นั่น ตัวละห้าร้อยบาทเด้อพี่น้องขันบ่มั่นใจว่ามันทองบ่ทองนี่กี่เดือนตรวจได้พี่ หนึ่งเดือนตรวจเจอใช่ไหม เอามันจะเจอยังไงนะ มันมีเนาะเอาเทคนิคเพิ่นเพิ่นมีเครื่องอยู่ครับพี่น้องครับ หนึ่งเดือนแงนอยู่ป่ะหนึ่งเดือน เอาก็ฟังฟังหูไปหูเอาโอ้ยเอาเอาพอพอพอ อันหนามาเนี่ยพออันหนาเรารอไม่เบิ่งแนวเอามาจากโตมานี่พอตัวเดียวบ่ ตัวนี้ขายแล้วบ่ แม่ลูกขายอะไรมาไหน สองหมื่นหกพันบาทขายไปเลย เหลือตัวเดียวนะพอเนาะ ตัวเดียวเสียอะไรมาไหนตัวนี้ หมื่นหกพัน ผู้ใดบ่ซื้องัวช่วงนี้ผมสิบอกตกกับว่ารถไฟนะพี่น้องเด้อ เอาราคากำลังเป็นพี่น้องราคากำลังเป็นเนี่ยเป็นแต่ซื้อแห้งเนาะพอเนาะ สมัยก่อนตัวนี้สองหมื่นผู้ใดพี่น้องครับ หมื่นหกพันพี่น้องเด้อ เอาราคากำลังเป็นพี่น้องเป็นตะซื้อแห้ง บามันสวยๆเลยแต่หู แต่ติดหูหน่อยนึงเนาะเออราคากำลังเป็นได้เนาะ หมื่นหกพี่เด้อ โอ้ย ซื้อไปเก็บไว้พี่น้องเงินหมื่นน่ะจะฝากไปหาซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนาะเอามาซื้อรถเอามาซื้องัวไปเลี้ยงไว้กำไรนี่เห็นเด้ สูงเมตรสี่สิบงัวบ้านใดพอ ฮะ เชียงวางอยู่เนาะพอมีเลขโทรศัพท์บ่ บ่มีบ่บ่มีก็บ่เป็นหยังครับ มาเอาพ่อหยัง ฮะ โอ้ พ่อภาคเด้อ เอาเชียงหวาง มาเอาอยู่นี่มาเอาอยู่นี่ก็ได้เนาะ นี่เด้ตัวนี้ ตัวนี้เขาทายไปยังวะตัวนี้วะ ตัวนี้ผมทายไปยังพอเนี่ยบ่ได้ทายเนาะ ยังเนาะเอาเอาแม่ลูก นี่ของอ้ายเรานี่ แม่ลูกลูกแม่ ลูกสติ้งเล่หรือพริกแดง ลูกสติ้งเล่หรือพริกแดง <laughs> เออเกือบถือเลขเนาะ งัวไทยมันจะมีอยู่ บสติ้งเล่กับพริกแดงบพริกแดงกับกับเคฟสามหนึ่งอยู่แค่นี้แหละพี่น้องง่วงงามไหนง่วงงาม แม่นี่ห้องไรปานใดพอ สามสิบหกห้องกันไว้
ต่อร่างต่อร่างละเอียด
ต่อกันได้เด้อเราเคยมีลูกบ้านเราจักโตเนี่ยมึงแม่เราเนี่ย
ลูกตัวที่
สามตัวที่สามเนาะเขาสองบังตัวที่สาม โอ้นี่เอ้ยเห็นบ่ ตัวนี้สามสิบหกเอ้ยมันหลายปานใดพอ
ใหญ่มันเศร้าสามครับ
เฉพาะเอ้ยสองหมื่นสามเด้อ เฉพาะเอ้ยสองหมื่นสามนี่เอ้ยมันเด้อพี่น้อง อ้าวแสดงอีนางนี่ออกลูกมีตัวตัวแม่ทีนี่
ตัวเมียครับ
อ้าวพี่น้องครับในรุ่นในรุ่น อีนางนี่ออกลูกมีตัวแม่ ซื้อไปกับบุบผิดหวังพี่น้องเอ้าสวยๆเลย สูงเมตรสี่สิบสี่สิบกว่าแม่กับสูงซ้ำแม่เนาะ เอ้ยมันอายุจักเดือนแล้วไอ้
ใหญ่มันสิเข้าสองปีครับ
เข้าสองปีใกล้สิสมมาเนาะ
ความผสมแล้วครับ
ครับ เง่าเง่าตัวนี้เท่าไหร่ก็ราคา
เศร้าสาม
สองหมื่นสามอีนั่นสามหมื่น สามหมื่นหกแม่ลูกลูกแม่สามหมื่นหกลูก ลูกสติ้งเล่เนาะ เอา เอานี่ก็แม่นบ่ เอารอมาสี่ตัวเอาเง่าเลยพี่น้องครับเศร้าหาตัวนี้ สองหมื่นห้าพันบาท วัวเนื้อหกถึงเจ็ดพันบาทมีครับแต่เขาซื้อหมดแล้ว เขาซื้อกันหมดแล้วครับ เพราะว่างัวเนื้อตัวนี้น้อยหกเจ็ดพันบาท แต่ว่าหกเจ็ดพันบาทเขาขายเก้าพันบาทได้พี่น้องเขาจะขายเก้าพันตัวนี้สองหมื่นห้าเนาะ
สองหมื่นหก
โอ้ยสองหมื่นหก ตัวนี้สามหมื่น หกพันตัวนั้นสองหมื่น สองหมื่นห้าพันไซเบอร์มากพอ ศูนย์หกสาม
สองหกศูนย์
สองหกศูนย์
สำหรับเวลาในสนามขณะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด
นี้เวลาประมาณเจ็ดโมง
ทวนไหม
ศูนย์หกสาม
ครึ่งนะครับ
ครับ
สองหกศูนย์
สองหกศูนย์
ใช่กฎกติกา
หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดง่วอยู่ใส่พอ
หรือว่ามารยาทแบบเก่าอยู่ด้วยท่านเด้อมือนี้ถ้า
ว่าอยู่กุชุ่มครับ
กุดชุ่มเด้อเอ้าง่วงงาม
บ่เลยเก้าโมงเป็นต้นไป
มือนี่อ๋องมาบ่
อย่าเพิ่งออกมานะครับ
อ๋องมาบ่มือนี่อ๋องอ๋อง
จังใดแล้ว
บักอ๋องมาบ่มือนี่
หน้าลูกค้า
เมื่อนี้บ่เห็นมากครับมื่อนี้อ๋องเสียอ๋อง
หรือว่าผู้ร่วมงานทุกท่าน
อ๋องมามาเด้อมือนี่
บ่เห็นเสียอ๋องเสียไม่ใช่ของบ่เห็นมาก
อย่าเพิ่งออกมานะครับถ้ายังไม่ถึงเก้านาฬิกา
ปกติเราสิมาเนาะ โอ้นี่พี่น้องเขาซื้อง่วงหน่อยๆนี่นี่นี่ นี่ นี่ตัวน้อยๆเขาซื้อสายเนี่ยตัวพูน้อยๆนี่
ครับเพราะว่า
เรียบร้อย
รถที่มาใช้บริการสนามหรือว่าตลาดของเฮาค่อนข้างที่
ราคาโอ้โห
จะมีปริมาณหลายพอสมควรนะครับ
วัวเนื้อ
ทุกๆวันอังคาร
หกเจ็ดพันเดี๋ยวสิหายเนี่ยน่าจะบ่มีแล้วเพราะว่างัว
จังได้แล้วขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์ย้ำไปยังลูกค้า
ช่วงนี้งัวมัน งัวมันขาดนะพี่น้อง
ผู้ที่บ่เคยมาหรือว่าผู้ที่เคยมาแล้วก็ลืมนะครับ
งัวขาดตลาดได้ช่วงนี้
หลังเก้าโมงเป็นต้นไปนะครับท่านให้ออก
นี่ดิตัวนี้ นี่ไรไปไหนพอตัวนี้
หมื่นพันหมื่นพัน
จากสนามนะครับ
มือหนึ่งพันเนาะ
หมื่นหนึ่งพัน
นี่ตัวนี้มือหนึ่งพันนะนี่
เออถือครับถือถือ
นี่ตัวนี้มือหนึ่งพันพี่น้องครับ
เออหมื่นหนึ่งพันถือ
สายขุนเนาะพอเนาะ
สายขุนสายขุนม่วน
สายขุน มีเลขบ่มีเลขโทรศัพท์บ่ บ่มีเนาะนี่มือหนึ่งพันพี่น้อง แต่ก่อนตัวนี้ประมาณเก้าพันแปดเก้าพันแต่มันตัวนี้มันมันมัน เอ้าแล้วตัวสิพิจารณาบ่วิจารณ์มือหนึ่งพัน งัวไทยไว้ตัวนี้ โอ้โห เขามาแล้วเว้ยเขามาเขามากลางสนามแล้วเว้ย มึงแม่นี่แม่นี่ผมถ่ายยังพอ ผมถ่ายไปยัง ยังมาถ่ายเนาะฮะ
บอครับ